รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว ของน้องเบิร์ด
ใส่เสียเบิดบ่
ข้าวพันเตี้ย ไปแล้วไปแล้วนี่ฟางออก ท้ายเนี่ยฟางออก แต่ข้าวไปอยู่ตรงไหนอะเนี่ย ข้าวน่าจะอยู่ข้างหน้าเหรอ
มันอยู่กลาง
เปล่าเม็ดข้าวเปลือกกันนะ
มันก็อยู่ในบ่อพุ่นแหล้วเนาะ
เจ้
เออ
รู้แต่ว่าสมัยนี้มีรถเกี่ยวแต่ยังไม่เคยเห็น นี่แหละครั้งแรก
ครับนี่ไปแท็กมาครับ
ครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกัน
แท็กกูเสียไปไหนวะ
นาน้องเบิร์ด แต่ก่อนยังเคยมานั่งไลฟ์ตรงนี้อยู่ ตั้งแต่ฝนตกชุกๆกันนะ ข้าวยังไม่ออกรวง ไปแล้ว นู่นนะ วันนึงได้หลายเด้อ ใครมีรถเกี่ยว สามารถเกี่ยววันนึงได้เป็น ร้อยไร่นั่นแหละ ถ้ารถไม่เป็นอะไรนะ ถ้ารถไม่เสียไม่อะไรนะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่กล้าไปใกล้หรอกกลัว เดี๋ยวก็ตีโค้งเลี้ยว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 มา ถ้าข้าวตั้งๆเนี่ยได้หมด แต่ข้าวล้มเนี่ย อาจจะได้บ้างเสียบ้าง เพราะรถเกี่ยวจะก้มไม่สะดวกนะ โอ้ นี่ไงเขาจะมีที่เก็บไว้เนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรามีไฟแช็กป่ะแม่
เอาสิมีหยังสิไฟสิเอาไฟมา
ไฟแช็กคงอยู่เสียไปอยู่
คนบ่สูบยาสิพกไฟแช็กเดี๋ยวมาจุดให้คนเดียว <laughs> ถอยถอยถอย เอาแล้วคันนี้เป็นไงอ่ะรถเกี่ยวอ่ะ
ห่างอีกแล้ว
ฮะ คันนี้เป็นไรอ่ะ ห้างเก ปาด โอ้สัมพ่อว่า เออ รถเสียรถคันเนี้ยเขาเลยบอกว่าห้างอะนะ ห้างก็คือรถ ลงเกี่ยวไม่ได้ไง รถเสีย ว่าเราก็ว่าทำไมมีสองคัน รถเกี่ยวทำไมไม่ลงช่วยว่างั้นโอ้ รถเกี่ยวไม่ได้
อ๋อจอดอยู่ครับ
เอาที่จริงมันก็น่าลงไปใกล้ๆได้ดิเนาะ จะได้มองเห็นชัดอะ ใช่ไหม อันนี้แหละใกล้ๆนี่แหละพอได้เห็นภาพไป ทำเป็นคลิปวิดีโอยาว ตอนอยู่กำแพงเพชรเนี่ยเบิร์ด ยายก็ไม่เคยออกไปดูเด้อ รถเกี่ยวเนี่ยนี่เนี่ยครั้งแรกเลยอ่ะที่เห็นเนี่ย
เปิดไฟอีกไหม
อ่ะ
ไฟบ่แจ้งปานใดตอนยามเว็น
ไฟอยู่ไหนแล้วมึง ได้เท่านี้แหละ มันแสงแดดไง มาแล้วมาแล้วมาใกล้ๆแล้ว ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา แวะชม รถเกี่ยวข้าว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆค่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยังไม่เต็มอุ้งเดี๋ยว แม่เดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะ ไม่ต้องไปเกี่ยวให้เหนื่อยเลย ใช้รถ สะดวกสบายเดี๋ยวก็เปลืองเงิน <laughs> คิดเป็นไร่ไร่ละเท่าไหร่เบิร์ด
800
800เลยเหรอ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ800เนี่ย เฉพาะ กำลังจะเกี่ยวดิมันไม่ไร่กว่าเลยเหรอ เนี่ย แปลงที่เกี่ยวอยู่เนี่ย
เกือบ3 ไร่พุ่นล่ะ
โว้ เกือบ3 ไร่เลยเหรอเฉพาะแปลงนี้นะ
2 ไร่ 3 งาน
เออ2 ไร่ 3 งาน ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ ตีว่า2,000กว่าเลยเนาะ อันนั้น โอ้ย ตาย โอ้ย สิได้ไป เป็นหยังอีกล่ะ รถน่ะแหม
เปลี่ยนกล่อง
โอ้ เปลี่ยนกล่อง นั่นตั่ว คันว่ารถอันบ่เสียก็เกี่ยวบ่ช้า
อีหลีบ่เอ้ย เฮาว่าหนาทึบยังว่าห้วย เฮาเฮ็ดมา3 ปีแล้วเฮาเห็นนี่ล่ะ เอาเหลียวเบิ่งคือจั่งบ่มีเม็ดเด้ตอนเกี่ยวมันเห็น
จักไร่ล่ะ <coughs> เบิดแม่นเบิดสิไปฮอดพุ่นสิเบิด
เก้าไร่กว่า
9 ไร่กว่า
อันไหนหมอ เอาเข้าคอนโด
อันนี้เถียงนาโตบ่น้อยๆเนี่ย
ครับแม่นแม่น
โอ้บางหันที่เขาเขียวนี่ยายก็มานั่งอยู่นี่ล่ะเนี่ย หาแต่ว่าหันไปทางพุ่นเด้ โอ้ นี่เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยของน้องเบิด น้องเบิดนี่ก็น้องชาย เสี่
มาเอาให้มันเต็ม
ยตั้ม เสี่ยตั้ม
เอาสองอุ้มเออมันจังไดน่ะสองอุ้มอยู่เนี่ย เออเอาใส่รถใหญ่เลยทีนี้เขาเอารถน้อยมันสแปรให้ตัวถ่ายนี่เขาเอารถใหญ่ไปลงก่อน คันบ่มีคนมาขับไป
ตากไสล่ะ นี่ติ เดินนี่บ่เข้าแหม
ให้นายพ่อไปต้องเลย ทางล่างจะพ่อไปต้องมันมีน้ำอยู่
เออ
มึงอย่าเบาๆนะยังเหลือคันเดียวอยู่เบาๆนะ
<laughs> มีน้ำล้าง
มันมีป่าน้ำเลย มึงบ่วิทยานดอก ตามปรดบ่มีดอกตัว
คันได้เสียได้ซ่อมหลายตังค์อยู่รถอันนี้เขาเจ้าว่า
หลายหลาย
ก็จำเพาะเขาว่า
อ้ายว่าสิซื้อให้ผมแต่คันอยู่ผมบ่เอาดอกผมว่าผมบ่ทันเซากินเหล้า
ติ ก็จะเซาซั่วๆสิกินไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กินแล้วก็เมา
บ่แม่น
ซื่อๆ
ยินว่าแม่มันได้ปีละเที่ยหนึ่งบัดทีนี้
แม่น
รถสวกซ่อมมาเที่ยหนึ่งบัดทีนี้โอ้
ซ่อม อะไรแพงซ่อมแพง
มันได้ปีละ2-3 แสน
แม่นแม่น จำเพาะอันไรละ800นี่ยามเขาซ่อมเบิดหลาย
โอ้ยหมดหลาย
มาแล้วมาแล้วมัน โอ้ยจะมัน สำบายคักเนาะ ออกเป็น ข้าวเปลือกมาเลยเหรอ อันก็ไปตากเอาอย่างเดียวสามแดดเนาะ โอ้สมัยพัฒนา อีกจักหน่อยสิบ่มีรถวานอีกสิ วานเขาก็สิอันบ่ต้องใส่คนละตัว
นี่ใส่เครื่องวาดนี่
เออเนี่ย
แม่น
เครื่องหยังเครื่องรถนี่จ้ะ
เครื่องพ่นนี่ละวัน
โอ้
ได้ถังวันโล
เออ
ไอ้ตั้มเป็นคน ไอ้ตั้มเป็นคนวัน
เออเออ
ผมเป็นคนไถ พ่อขัวก็เอารถยางลงมา เอาไปหยังเอาลงมานี่ก็เพิ่นอยู่นี่
ใส่อันหม่องเก็บเขาอยู่หม่องเขียวๆนี่บ่ โอ้ เฟี้ยงออกไปเพราะเฟี้ยง เขาเปลือกออกไปเฉพาะเขาเปลือก โอ้ยเนาะเนาะ นี่มันดีคัก